สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 4 มิถุนายนปี 2568 นะครับวันนี้มาอัปเดตภาคการเกษตรนิดนึงฮะ ต้องบอกว่าเคยลงคลิปไว้แล้วก็เดี๋ยวติดตามให้นะครับในส่วนของไร่ละ 1,000 บาทนะครับทีนี้สิ่งที่น่าสนใจนะครับผมก็ต้องบอกว่าทางด้านของเกษตรกรวันนี้เนี่ยนะครับผมเรามาอัปเดตกันครับว่าวิธีการเปิด3ช่องทางแนะเกษตรกรขึ้นทะเบียนนะรอรับสิทธิ์ช่วยเหลือนะครับอันนี้ต้องบอกว่าสำคัญจริงๆนะครับก็เลยนำข้อมูลนี้มาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันนะครับเพื่อให้ภาคเกษตรกรเตรียมพร้อมกันนะครับเพราะว่าเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการนะครับผมก็เตรียมพร้อมกันนะครับเปิด3ช่องทางครับชวนเกษตรกรทั่วประเทศเร่งขึ้นทะเบียนและปรับปรุงข้อมูลปี 68/69 เพื่อรอรับสิทธิประโยชน์และการสนับสนุนจากภาครัฐนะครับนายอนุกูลครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ารัฐบาลโดยกรมส่งเสริมเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เชิญชวนเกษตรกรทั่วประเทศ เร่งดำเนินการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรประจำปีการผลิต 2568/69 เพื่อให้หน่วยงานต่างๆสามารถนำข้อมูลจากทะเบียนเกษตรกรไปใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ โดยนำไปวางแผนพัฒนาการเกษตรให้เกษตรกรนะครับและเกษตรกรเองจะได้รับความสะดวกในการใช้สิทธิ์ขอรับการสนับสนุนช่วยเหลือหรือบริการต่างๆของภาครัฐนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นฤดูกาลเพาะปลูกนะครับข้าวนาปีเมื่อทำการเพาะปลูกพืชไร่พืชผลพืชอายุสั้นแล้วแนะนำครับเกษตรกรควรขึ้นทะเบียนปรับปรุงทะเบียนภายใน15วันหลังเพาะปลูกนะครับและไม่เกิน60วันก่อนเก็บเกี่ยวนะฮะสำหรับไม้ผลไม้ยืนต้นวงเล็บพืชอายุยาวนะครับ เกษตรกรควรแจ้งขึ้นทะเบียนนะครับหรือปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร นะครับหลังปลูกแล้วไม่น้อยกว่า30วันหรือที่ยังยืนต้นอยู่นะอันนี้ก็สำคัญนะครับทีนี้ในส่วนของวิธีการนะครับเขาก็แบ่ง3ช่องทางครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเริ่มจากวิธีที่1ครับมาดูกันนะ สำหรับเกษตรกรรายเดิมแปลงเดิมนะครับสามารถแจ้งข้อมูลได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอทุกแห่งหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความพร้อมและร่วมเป็นหน่วยสนับสนุนที่เกษตรกรมีพื้นที่การเกษตรอยู่รวมถึงครับแจ้งข้อมูลผ่านผู้นำชุมชนหรือตัวแทนอาสาสมัครเกษตรกรหมู่บ้านที่เรียกว่าอกม.หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายนั่นเองนะครับ ต่อมาครับในเรื่องของเกษตรกรรายใหม่รายเดิมแต่เพิ่มแปลงใหม่นะครับให้ดำเนินการแจ้งข้อมูลที่สำนักงานเกษตรอำเภอนะครับอันนี้สำคัญนะครับที่ตั้งแปลงที่ทำกิจกรรมการเกษตรอยู่นะนี่คือวิธีแรกเราอาจจะต้องเดินทางนะไปหาเจ้าหน้าที่หน่อยนะสำหรับในเรื่องของช่องทางที่1นี้นะครับต่อมาครับวิธีที่2ดำเนินการด้วยตนเองนะครับอันนี้ช่องเราก็เคยเขาเรียกว่าแนะนำกระบวนการหรือวิธีการนะครับผมนะว่าทำอย่างไรนะครับวิธีที่2นี้อันนี้ไม่ต้องเดินทางนะครับไปหาเจ้าหน้าที่นะแต่ว่าผ่านทางด้านของเว็บไซต์นะครับ เริ่มจากเกษตรกรรายเดิมแปลงเดิมนะครับสามารถลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน Farmbook Application ได้ อันนี้ถ้าเรายังไม่มีนะครับแอปพลิเคชัน Farmbook นะครับเราก็ดาวน์โหลดมานะครับหรือในส่วนของเกษตรกรรายใหม่หรือรายเดิมนะครับแล้วก็เพิ่มแปลงใหม่ในการเพาะปลูกเนี่ยสามารถแจ้งข้อมูลผ่าน e-form นะครับที่เว็บไซต์นะฮะ efarmer.doae.go.th นะครับอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเว็บไซต์ที่ไปอัปเดตตรงนี้ได้นะครับสำหรับหลักฐานนะที่ต้องใช้วงเล็บกรณีติดต่อสำนักงานเกษตรอำเภอนะก็จะมี 1. บัตรประชาชนวงเล็บตัวจริงนะครับเตรียมตัวจริงตัวนี้ไปนะครับ 2. สำเนาหลักฐานถือครองที่ดิน 3. ครับเกษตรกรรายใหม่หรือรายเดิมนะครับแต่เพิ่มเติมแปลงใหม่เนี่ยต้องนำหลักฐานนะครับใช้ที่ดินวงเล็บตัวจริงหรือว่าสำเนามาแสดงด้วยนะก็นะครับต้องเตรียมพร้อมตรงนี้นะครับสำหรับในเรื่องของรายละเอียดและก็เอกสารสำคัญนะครับเวลาเราดำเนินการยื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นการไปติดต่อเจ้าหน้าที่ก็ดีหรือยื่นผ่านทางด้านของนะครับเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันก็ดีนะก็จะได้ง่ายในเรื่องของการยื่นนะครับ ทีนี้วิธีการลงทะเบียนเกษตรกรรายใหม่บ้างนะครับผมก็สามารถติดต่อลงทะเบียนนะครับเกษตรกรปี 2568 โดยที่สำนักงานเกษตรอำเภอนะครับที่ตั้งแปลงปลูกหรือช่องทางนะครับออนไลน์ผ่านระบบ e-form นะครับที่เว็บไซต์ efarmer นะครับ .doae.go.th นะครับขั้นตอนดังต่อไปนี้เดี๋ยวมาดูกันครับ ในวิธีการก็คือให้ท่านเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ efarmer.doae.go.th นะครับพอเข้าไปแล้วเนี่ยครับผมมันจะมีให้ท่านกดแถบสีเหลืองที่เขียนคำว่าขึ้นทะเบียนนะครับเมื่อดำเนินการกดแถบสีเหลืองขึ้นทะเบียนครับก็เข้าสู่ระบบการนะครับ เข้าสู่หน้าในเรื่องของการลงทะเบียนเกษตรกรนะครับเสร็จแล้วเนี่ยให้ท่านกรอกข้อมูลส่วนตัวให้ครบถ้วนนะครับซึ่งก็มีรายละเอียดเยอะอยู่นะอันนี้ก็ต้องดูนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนชื่อนะครับสกุล อีเมลมีไหมเบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วเขาก็ให้ตั้งรหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่านนะครับรหัสผ่านนะครับต้องไม่น้อยกว่า6ตัวอักษรนะที่เขาแจ้งไว้นะครับผมนะเสร็จปุ๊บก็จดไว้นะครับผมแล้วก็ทำการยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับใส่ในเรื่องของวันเดือนปีเกิดนะตามรูปแบบนะครับเสร็จแล้วก็รหัสหลังบัตรนะครับเลือกนะจังหวัดของท่านนะก็จะมีรายละเอียดอยู่เช่นเดียวกันนะครับผมก็ถือว่าค่อยๆทำนะครับให้ลูกหลานช่วยก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็อ่านข้อกำหนดข้อปฏิบัติ จากนั้นให้กดยืนยันแล้วก็ดำเนินการกดลงทะเบียนเป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับในเรื่องของเกี่ยวกับการยื่นผ่านนะครับ e-farmer ที่เป็นเว็บไซต์นะวิธีการตรวจสอบสถานะทะเบียนเกษตรกรนะครับที่เราทำได้ด้วยตนเองเนี่ยก็ไม่กี่ขั้นตอนนะครับก็เข้าไปที่เดิมครับที่เว็บไซต์ efarmer.doae.go.th นะครับทะเบียนเกษตรกรออนไลน์ e-form นะครับกดเลือกการตรวจสอบในแถบตรวจสอบสถานะเกษตรกรนะกรอกเลขบัตรประชาชน13หลักและรหัสหลังบัตรประชาชนจากนั้นกดเลือกตรวจสอบนะครับนี่นะครับผมก็ไม่ยากนะครับมันก็จะขึ้นหรือว่าปรากฏสถานะในรูปแบบนะครับว่าเรานะครับเป็นอย่างไรได้รับสิทธิ์ตัวไหนไหมนะครับซึ่งก็หลายท่านก็รอแล้วก็ติดตามอยู่ในเรื่องของนะครับการที่จะได้รับการช่วยเหลือนะครับเกี่ยวกับการปลูกข้าวนาปีนะครับผมไร่ละ 1,000 บาทสูงสุดเนี่ยไม่เกิน10ไร่ต่อครัวเรือนก็คือไม่เกิน 10,000 บาทต่อครอบครัวหรือว่าครัวเรือนนั่นเองนะครับผมเอาละนี่ก็เป็นการแจ้งกันนะครับรวมไปถึงในช่วงนี้เราก็จะได้รับทราบดีเนาะในเรื่องของภัยพิบัติน้ำท่วมต่างๆหรือดินสไลด์ต่างๆเนี่ยนะครับอุทกภัยวาตภัยต่างๆนะครับถ้าท่านลงทะเบียนไว้นะครับก็จะมีในเรื่องของการช่วยเหลือภาคการเกษตรตรงนี้เข้ามานะครับท่านก็จะไม่พลาดสิทธิ์เหล่านี้นะครับก็อย่าลืมไปอัปเดตนะครับในเรื่องของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรปี 68/69 ตามวิธีนะครับที่เราได้อัปเดตไปนะครับผมก็นะลอง เขาเรียกว่าเลือกวิธีสักวิธีหนึ่งสำหรับในเรื่องของการขึ้นทะเบียนหรือว่าอัปเดตนะในเรื่องของแปลงปลูกนะครับข้อมูลของท่านปีล่าสุดนี้นะครับเอาละภาพประมาณนี้นะเดี๋ยวยังไงมีความคืบหน้าอื่นใดเพิ่มเติมเรานำกลับมาแบ่งปันและอัปเดตให้ท่านอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากและพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ